เป็นคนเลือกยานะครับก็มันเป็น วิธีการที่ผิดขั้นตอนนะครับแพทย์จะสั่งยาที่ดีที่สุดให้กับทุกท่านอยู่แล้วเรามียาเพียงพอแพทย์จะไม่ ขี้เหนียวยาจะไม่ เก็บรักษายาไว้นะครับแพทย์มีแต่จะให้ยาที่ถูกต้องที่สุดให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับอันนี้เป็นข้อสั่งการของ EOC ของท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขของอธิบดีกรมการแพทย์อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับทุกท่านแพทย์ทุกท่านมี ข้อเสนอแนะมีไกด์ไลน์มี แนวทางในการที่จะให้การดูแลผู้ป่วยโรคโควิดทุกท่านนะตาม หลักวิชาชีพอย่าง มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความ ซื่อสัตย์สุจริตมีความ ดำรงอยู่ในจรรยาบรรณอย่างแน่นอนนะครับไม่มีการเลือกปฏิบัติครับขอขอบพระคุณอีกครั้งครับก็ขอแสดงความชื่นชมในการปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าพนักงานของอย.ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณที่ได้ ช่วยกันปกป้องสุขภาพของพี่น้องประชาชนให้พ้นจากอันตรายครับขอบคุณครับ
สำรองไว้อยู่2,800,000 เม็ดนะครับเรมเดซิเวียร์อีก 7,000 vial นะครับ แล้วก็อยู่ในระหว่างจัดซื้อเพิ่มเติมฟาวิพิราเวียร์อีก10 ล้านเม็ด โมนูพิราเวียร์อีก20 ล้านเม็ดและเรมเดซิเวียร์อีก 80,000 vial นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามแผนนะฮะและจะมีการจัดส่ง ให้มาที่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อการกระจายต่อไปตามลำดับนะครับ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็อยากจะย้ำเตือนนะครับ กับประชาชนนะครับการติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ต้องได้รับการดูแลรักษานะแต่ไม่จำเป็นต้องได้รับยา ต้านไวรัสทุกคนนะครับขณะนี้โรคเนี่ยลดลงแล้ว นะการให้ยาเนี่ยเป็นไปตาม CPG นะครับตามมาตรฐานเราเรียกว่าเป็น Clinical Practice Guideline นะครับโดยที่กรมการแพทย์ได้กำหนดขึ้นนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นแนวทางในการที่ดูแลรักษาอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลที่สุดนะครับมันบางคนก็จะได้ยารักษาตามอาการนะยารักษา ด้วยไวรัสหรืออาจจะใช้ได้สมุนไพรอื่นๆนะครับ ซึ่งวันก่อนเนี่ยผมก็ไปดูปรากฏว่าที่ตากสินนะฮะมาตากสินก็คนมารับบริการวันละ200 กว่าคน ก็จะได้รับยาต้านไวรัสประมาณครึ่งหนึ่งนะอีกครึ่งหนึ่งก็รักษาตามอาการนี้เป็นต้นนะซึ่งเป็นลักษณะปกติไม่ได้แปลว่าเรายาขาดหรือไม่ให้ใช้ยาต้านไวรัสการใช้ยาต้านไวรัสเนี่ย มันก็มีผลดีและผลเสียนะยานี่ไม่ใช่เป็น วัสดุทั่วไปเป็นวัสดุที่มันมีฤทธิ์นะฮะเข้าไปในร่างกายนะครับมีทั้งสรรพคุณแล้วก็มีผลเสีย นะถ้า ผลเสียคืออาจจะมีผลข้างเคียงนะครับมีการแพ้ยานะครับใช้ยาเกินความจำเป็นนะครับอาจจะเกิด มีฤทธิ์ข้างเคียงแล้วก็มีอันตรายนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นยาเถื่อนด้วยเราก็ไม่ทราบว่ามีเรื่องของ ความคุณภาพประสิทธิภาพหรือความปลอดภัยหรือไม่นะฮะ อันนี้ก็อาจจะทำให้มีเป็นอันตรายที่สำคัญที่สุดกันคืออาจจะเกิดการดื้อยานะฮะหรือเป็นผลข้างเคียงที่รุนแรงของยา
ตัวเองอยู่แล้ว นะครับกระทรวงสาธารณสุขก็บอกอยู่ตลอดเวลาว่าขอให้เชื่อในข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข เราอย่าไปเชื่อในข้อมูลของคนที่ ไม่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะยิ่งคนที่ไม่ได้อยู่ใน การทำงานหน้างานสถานการณ์โควิดเนี่ย คนทำงานกันมาเนี่ย3 ปีแล้วนะฮะ แล้วก็มีความ รอบรู้นะครับมี ความชำนาญในการรักษาดูแลพี่น้องประชาชน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นแพทย์ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ คนที่ไม่ใช่เนี่ยแล้วก็ หิวแสงแบบนี้เนี่ยก็ไม่ควรไปให้ความ น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ดูจาก คอมเมนต์ทั้งหลายก็มีแต่อคตินะ ทำไมแกไม่ไป กังวลเรื่อง ฝีดาษลิงบ้าง